สวัสดีครับ พบกับน้องทองคูณเช่นเคยครับ ช่วงเช้าๆก็ปล่อยให้น้องเดินเล่นนะครับผม น้องก็จะเล่นบ้างเดินบ้างครับ นี่ก็คันนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ถูของน้องเป็นประจำนะครับผม ก็พอให้น้องออกมาจากโรงนะครับนะครับโรงช้างของเรา น้องเขาก็จะถูประมาณนี้นะครับผม เช้าๆเราก็จะให้น้องเดินออกกำลังกายนะครับ ถูใหญ่เลยครับ ถูใหญ่เลย ถ้าอาบน้ำมาใหม่ยิ่งจะถูดีนะครับ ตอนเย็นๆนะครับผม โอ้เหยียบหญ้าหมดแล้วลูกเอ้ย ทั้งกินทั้งถูครับ วัยกำลังซนนะครับสำหรับน้องทองคูณนะครับเก้าปีจะเข้าสิบปีแล้วนะครับผม โตขึ้นมากเลย ก็ยังไงก็ฝากติดตาม ช่องน้องทองคูณด้วยนะครับผม สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านครับผม